สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ช่องยายหนุ่ยหัวล้าน สวัสดีช่องต้าวลูกตาลพร้อมพี่น้องจ้า คือสิแม่นเข้าไวท้องดอกพี่น้อง นอนช่วง 5-6 ทุ่มเนี่ย นอน 5-6 ทุ่มเนี่ย เที่ยงคืนนี่ล่ะ นอนแล้ว คันว่าตื่นแล้วนอนบ่หลับอีกเลยเด้จ้าพี่น้อง นอนบ่หลับเลย ยายข้อยเป็นจั่งซั้น เจ้าเป็นคือข้อยบ่
บ่เป็นดอก ยายหนุ่ยนอนหลับดี
โอ้ แต่นี่
ยายหนุ่ยเป็นสาวอยู่ ยายหนุ่ยบ่แม่นวัยทองพี่น้อง
เอ้า เฒ่าแต่เตยละ ข้อยเป็นวัยทองแต่เตยนี่แหละ
ยายหนุ่ยเป็นสาว ยายหนุ่ยนอนหลับดีดี
เดี๋ยว
อาจังใดก็คำม่วนเราเล่นใส่มื้อใด พ่อใหญ่คำม่วนน่ะ
โอ้ย เรางานมางานบวชของอันน้องชายโอโม่เด้
อยู่ไสล่ะ
อยู่มันจาจ้ะ
โอ้ อยู่มันจา
บ่รู้ว่าเราสิ
เอาใกล้ๆ นึงด้วยเนี่ย เราสิได้แวะมาบ่เนี่ย เหรอ
โอ้ บ่แน่ใจจ้ะ
โอ้ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้อนี้พ่อใหญ่คำม่วนเราสิได้มาอั่น แวะมาบ้านบ่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามายายหนุ่ยสิฟ้าวอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แน่ใจว่ายายเราสิได้มาบ่ เพราะว่า
เป็นหยังคือว่าบ่แน่ใจ เป็นจั่งใด หรือว่างานกลางวันกลางคืนแบบใด
นั่นแหละ ยังบ่ได้ ถ้าเป็นงานกลางคืนนี่ เราก็สิได้แวะเลยล่ะ เพราะว่าก็สิรอไปงานกลางคืนเนาะค่ะ ไปงานกลางคืนแล้วก็เสร็จงานกลางคืนก็ย่านก็สิเตลิดไปงานหน้างานใหม่ของสาวน้อยพุ้นล่ะ เบิ่งทรงนะ
เอา มื้อนี้เพิ่นเล่นอยู่ไสก็สาวน้อยนะ
อ๋อ แต่บ่ได้เบิ่งคิวงานจักเทื่อยาย
ติ
จ้ะ แต่อาศัยถามพี่น้องว่า บ่เบิ่งฮอดคิวงานจ้ะ ว่าหาลางเทื่อว่าเข้าไปเบิ่งแล้วก็จำบ่ได้พี่น้อง
ว่ามันสิไกลจากหม่องเรามาบ่สะเดจากอัน
อยู่ไสเนาะ สุรินทร์เด้อ เขากลับไปสุรินทร์อีกติพี่น้อง
จากมันจาสิกลับไปสุรินทร์อีกติบัดเนี่ย
สิแม่นบ่ฮึ ต้องเข้าไปเบิ่งในงานก่อน นั่นล่ะจ้ะ รอเบิ่งลาวก่อนว่าลาวสิได้เข้ามาบ่ เพราะลาวบ่เห็นบอกว่าลาวบ่ได้โทรมาบอกว่าสิมาบ่มาแม่นพี่น้อง
โอ้ย ลาวบ่บอกดอก พ่อใหญ่คำม่วนนะ
เที่ยวก่อนลาวมาลาวก็บ่บอก เที่ยวนี้ลาวก็บ่บอกอีกแหม แล้วก็บ่โทรมาหาพร้อมเด้จ้า เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้โทร คุยกันแต่เว็นพุ้นล่ะ
ลาวสิลอยมาพุ้นล่ะ รถขาวเพแว่ใกล้ๆ พุ้นล่ะ
เพราะว่าลาวก็บ่ เมื่อคืนนี้คุยกันก็บ่ได้ถามกันว่าเจ้าสิเข้ามาบ้านบ่นะ บ่ได้ถามกันอีหลียายเมื่อคืนนะ มีแต่บอกกันว่า อันหลายๆ ท่านเนาะ แต่ขึ้นไลฟ์สดเพิ่นบอกว่าให้คำมอดเก็บของมีค่าดี แล้วก็ล็อกรถดีๆ เพราะว่าแถวนั้นยาเสพติดมันก็หลายเนาะ เขตนั้นเนาะ เพิ่นเป็นห่วง
แม่น
ก็เลยจะคุยกันเรื่องนี้ละพี่น้อง เรื่องนั้น เพราะว่าเราได้พวงมาลัยได้หน้าเวทีได้หยังเสร็จก็บอกให้เราเก็บข้าวเก็บของดีๆ น่ะ ก็คุยกันเรื่องนี้แหละ เลยบ่ได้ถามกันว่า เจ้าสิได้มาบ้านบ่เฒ่าก็บ่ได้ถาม ลืมไปเลยนะพี่น้อง
เนาะ
เพราะเราก็ สิไปออกหน้าเวที ออกไปเช็คซาวด์เช็คหยังหั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้ไอ้นั่นกันปานใด บ่ได้ถามกันลำไร เพราะว่าเจ้าของก็ พอคันว่าเข้าห้องแล้วก็นอนเลื่อนเบิ่งช่องต่างๆ แล้วก็โทรศัพท์ตกใส่หน้าปก ช่วง 5 ทุ่มน่ะยาย จั่งใดบัดสิง่วง ง่วง 5 ทุ่ม
บ่ง่วงเลย เอ้า
กินข้าวเหนียว ข้อยกินข้าวเหนียว ข้อยง่วง ตาตูบตาโปอยู่นี่ กินข้าวเหนียวเด้
ลืมกล่องข้าวเหนียว น้องเตยกินข้าวเหนียวตาตูบตาโป
แม่นค่ะ ถ้ากินข้าวเหนียวยามใดเป็นโลดพี่น้อง
เมื่อวานยายหนุ่ยเอากล่องข้าวเหนียวมา ยายหนุ่ยลืมกล่องข้าวเหนียวไปบ้านก็ไปอาดลาดเลยพี่น้อง
ข้าวเหนียว โอ้ย อันข้าวเหนียวเนาะ กินแล้วตาตูบตา บางคนก็เป็นเนาะ แต่ว่าบางคนก็บ่เป็นหรอกว่า สำหรับเตยนี่เป็นจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวเหนียวแล้วตา
พ่อใหญ่คำม่วนเราก็จักสิได้มาบ้านบ่ได้มาบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ เฮาลุ้นกันเนาะ รอลุ้นเนาะ
รอลุ้นนะยาย
จ้า รอลุ้นกันว่าพ่อใหญ่คำม่วน รอเบิ่งถ้ามายายหนุ่ยกับหัวล้านก็สิอัปเดตให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย ก็
เจ้าอยู่นี่ล่ะนำข่อยเหรอ
เออ ก็สิอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าก็สิกลับไปเข้าไปบ้านก่อน เอากล่องเข้าไป เก็บไปเมี้ยน แล้วก็สิจั่งค่อยสิออกมาใหม่แม่
ลืมบอกน้องเตยซื้ออันบักถั่วมานำเนาะ ตำบักถั่วหมูเวียนแมว
สั่นล่ะพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นรอชมอันนำยายหนุ่ยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปพี่น้อง ว่าคำม่วนสิได้มาบ้านบ่เนาะจ้าเนาะ สำหรับไอ้คลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ว่าหยัง
เมื่อคืนนี้ได้เบิ่งคลิปยัง อีหล่าเด้ เอาเงินไปใส่มือให้พ่อมอดเด้เมื่อคืนเนี้ยพี่น้อง โอ้ อีหล่าไปสะออนนั่น เครื่องซักผ้าน้อยพ่อใหญ่มอดอยู่พี่น้อง
<laughs>
ในหัวเราะอยู่ โอ้ย ของเล่นใหม่พ่อใหญ่มอด แต่เห็นเครื่องซักผ้าน้อยมาพะนะ เออ อันมันมีประโยชน์กับเรา ให้ก็ให้เราซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เรารับผิดชอบเจ้าของก็คือเราต้องซักผ้าซักแพรเองเนาะจ้ะ เพราะว่าครอบครัวบ่ได้ไปนำเนาะ
แม่น
เมียบ่ได้ไปนำ คันเมียไปนำแล้วก็เราบ่ได้ยากเรื่องซักผ้า แล้วเมียก็ซักให้
นี่แหละจ้ะ คลิปนี้ยายหนุ่ยหัวล้านฝากไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายหนุ่ยแหน่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้
อีหล่าไปนำหาพ่ออยู่รถพุ้นแหมพี่น้อง ไปนำหาพ่อมอดอยู่พุ้นน่ะ เด้เพิ่นน่ะ โอ้ย อวยพรให้พ่อมอดพร้อม ให้เบิดหนี้เบิดสินพร้อมพู้นแหล้ว โอ้ย จะแม่น โอ้ย มีแฮงใจแฮงข่อย มีแฮงใจแฮงพี่น้อง
จ้ะ มาฟังว่าเนาะ อีหล่าไปอวยพรอีหยังให้อีพ่อคำม่วนก็ว่า
เอา ยังว่าเอฟซีของอีหล่า เอฟซีของอีหล่าโอนพวงมาลัยให้พ่อคำม่วน
อยู่
10,000 10,000 คะแนนพี่น้อง
เออ
ให้ผ่านทางพ่อยุทธ พ่อยุทธก็เลยเอาไปให้อีหล่า เพราะว่าเป็นความประสงค์ของอันเจ้าของเพิ่นเนาะ ว่าอยากให้อีหล่าเป็นคนให้กับมือ เป็นสิริมงคลต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่น โอ้ ขนคิงลุก เว้าแต่เว้าฮอดเรื่องอีหล่า ขนคิงลุกโลด ไปฮอดพ่อมอดแล้วเพิ่นจั่งใด พ่อม่วนจั่งใดเพิ่นนั่น ไปสะออน ไปตวงเครื่องซักผ้าน้อยของพ่อคำม่วนเพิ่น
เออ
ไปยืนเบิ่งอยู่นั่นล่ะ
ไปยืนเบิ่งเครื่องซักผ้าน้อยติ
ไปยืนเบิ่งเครื่องซักผ้าน้อย เพิ่นก็เลยได้เอาเงินใส่มือให้พ่อ
พ่อคำม่วนเพิ่น
คำม่วนนั่นล่ะ ก็ได้อวยพรเด้ พ่อคำม่วนก็ว่านั่น ให้อวยพรให้แหน่ หลายๆ ท่านก็ว่าอวยพรให้คำม่วนแหน่ ให้เบิดหนี้เบิดสิน อีหล่าก็เลยอวยพรให้ โอ้ย พ่อมอดลาวรับเอาคำอวยพรพี่น้อง
เออ
ลาวรับเอาคำอวยพรพร้อม ผู้อยู่ทางบ้านเบิ่งแล้วก็ดีใจนำเนาะ
แม่นแล้ว
อีหล่าอวยพรให้ โอ้ย พู้นแหล้วพี่น้อง อ๋อ นึกว่าไม่ได้ ได้ไม่เยอะ แสดงว่าได้ห้ามัด เพราะเพิ่นขายมัดละ 20 บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาขายเฮามัดจักบาท
โอ้ย อีหล่าคือเก่งแท้ลูก พุ่นไปเอาใบตอง
นี่เพิ่นไปเอาใบตอง สั่งใบตองเพิ่นไว้ สั่งใบตองอันเจ้าใหม่ สั่งในตลาด แต่ก็แพงกับเจ้าเมื่อกี้อยู่ เจ้าเมื่อกี้ที่เพิ่นนั่น
เอามา เออ ไปกับอ้ายเต้ย ไปเอาใบตองมาให้แม่
น้องลูกตาลกับน้องเต้ยจ้ะ ไปเอาใบตองพี่น้องจ้า โอ้
ฮู้จักความหลาย
สองคน ได้หยังมากินข้าวลูก
ความหลาย
โอ้ ได้ปิ้งหมู
โอ้ ได้ปิ้งหมูมากินข้าว
เขาได้ปิ้งหมูมากินข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง เสียบหม้อข้าวไว้เขาแล้ว
แกงผักหวานนั่นล่ะ
แต่ว่าเตยกินแกงผักหวาน สวัสดีจ้าก็ลูก สวัสดีช่องแม่ก่อน
สวัสดีจ้า
เออ
พี่น้องจ้า ชุดนี้อัน เมื่อวานนี้เพิ่นอาบน้ำแล้วเด้อ ที่เห็นเพิ่นใส่ชุดนี้จ้ะ ยามมื้อแลงเพิ่นก็เลยมานอนรถ <laughs> นอนทั้งชุดสวยเพิ่นนี่แหละ
ชุดสวย วันนี้อันนั้น คะแนนที่อันเอฟซีอีหล่าโอนมานั่น หมื่นคะแนนนั่นบ่ได้เฮ็ดเป็นพวงมาลัยแม่นบ่ ให้
บ่จ้ะ บ่จ้ะ
อีหล่าเอามาใส่
ให้มือเลยจ้ะ ให้ใส่มือเลย
โอ้ย ใส่มือให้พ่อคำม่วนเลยแม่นบ่
จ้ะ ใส่มือให้เลย ใส่มือเลย
โชคๆ หมานๆ ว่าได้แม่
แม่นจ้ะ โชคหมานเด้อ
โชคหมาน โชคหมาน
พี่เต้ยไม่ให้หนูซื้อไอติมถ้วยแบบเนี้ย อันละ 20 บาท
อ๋อ พอแล้ว ซื้อแค่นี้แหละลูก
แค่นี้พอ
ไปกินข้าวลูก ไป
กินข้าวนะ เนาะ เป็นเจ้าบุญเนาะ
แม่นจ้ะ
โชคหมาน
ดีใจนำ
อวยพรให้อีก
อีหล่าได้อวยพรให้พร้อม
โอ้ย ให้เบิดหนี้เบิดสินเนาะล่ะ
แม่นแล้ว น้องอีหล่าว่าจังซั่นล่ะ สาธุ เอาผู้อันเฮาเบิ่งอยู่ทางนี้เฮาก็สาธุ
สีชมพู
เด้อ อีหล่าเด้อ
กับสีฟ้า
มันฮ้อนหลาย กินไอติมแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
อวยพร อ่อน
นั่นล่ะพี่น้อง ก็รอลุ้นกันว่ามื้อนี้ลาวสิได้เข้ามาบ้านบ่ ลาวสิแวะมาหาลูกบ่มื้อนี้ คันลาวแวะเข้ามาเดี๋ยวสิอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็พุ้นละเว้ย
อีหล่าระวังมีดแม่ ระวัง
อีหล่าระวังเด้อลูกเด้อ
ระวังมีดลูก
สิเบิดแล้ว
สิเบิดแล้ว กล่องละจักบาทนะลูก ไอติมมันเนี่ย
20
โอ้ยเนาะ อีหล่าคิดฮอดอีพ่อบ่
คิดฮอด
คิดฮอดพ่อ เอาฝากอีหยังหาอีพ่อบ่
รักพ่อ
รักพ่อ แล้วหนูรักใครอีกคะ
รักแม่
รักแม่ ฮักไผอีกอีหล่า ฮักไผอีก
พี่เต้ย พี่มิว
พี่เต้ย พี่มิว เอาบ่ฮักป้านุ้ยหรือ ฮักป้านุ้ยบ่
ฮัก
ฮักจ้า เอาว่าดูลูก
ฮักจ้า
เอ้ย เก่งเก่งเก่ง คนสวยพูดเพราะๆ นะคะ คนสวย เราเป็นคนสวยเราต้องพูดเพราะๆ โอเคไหม โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เออ นั่นแหละ เออ เราเป็นคนสวยเราต้องพูดเพราะๆ เราพูดต้องมีหางเสียงด้วยนะคะ ตามหน่อย ค่ะ จ้า
เนาะพี่น้อง
ยิ้มสวยยิ้มงามพร้อมเด้อพี่น้อง
จั่งซั้นคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าพ่อคำม่วนลาวสิแวะเข้ามาบ้านบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาลุ้นกัน เดี๋ยวสิ ถ้าลาวเข้ามาเดี๋ยวสิอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้าลาวเข้ามาเด้อ รอเบิ่ง เพราะยังบ่ทันได้โทรคุยกันว่าลาวสิเข้ามาบ่เนาะ
ได้สองคนไปตองเห็นพี่น้อง
จ้ะ จั่งซั้น
เหลือก้อนเดียว
เหลือก้อนเดียว
หมดแล้ว
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณ FC น้องฮักแพง FC อันอีหล่าปาย แล้วก็ FC ของน้องออมแอม น้องปอมแปม น้องมะนะ น้องสู่สายใย แล้วก็ FC ของศิลปินทุกๆ ท่านในทีมงานนะคะ ที่เอ่ยชื่อบ่ฮอดเนาะจ้ะ บ่เบิดเนาะ ขอบคุณบ้านฮักทุกๆ บ้านทั่วโลกค่ะ ขอบคุณ FC คำม่วนเพชรบ้านแพง แล้วก็ที่ลืมบ่ได้เลยเด้อพี่น้อง ที่ยกยอไว้อันสูงสุดก็คือ ที่เพิ่นเปิดโอกาสให้ครอบครัวของคำม่วนค่ะ คือขอบคุณบอสโจ ซ้อนุชค่ะ ขอบคุณย่าสุภาพ ปาอำนาจค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณน้าชูที่คอยแนะนำการสร้างช่องยูทูบเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปจ้ะพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปใหม่ที่รออัปเดต ถ้าคำม่วนเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ
หนูกิน
จ้า สวัสดี
หนูกินหมูปิ้ง
เอาบักม่วงยายเอาให้เด้อ ยายฝากมา ยายข้างบ้านฝากมาเด้อ
เดี๋ยวๆ ใส่อันใดก่อนบักม่วง
นี่บักม่วงนี่
กำลังสิแกะกระเทียมพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูเด้อ ส้มเนื้อส้มหมู เหลือบ่กี่แพ็คค่ะ ได้เฮ็ดใหม่
แกงผักหวานใส่ปลาค่อ
โอ้
แกงผักหวานใส่ปลาค่อจ้า
เอาออกให้ข่อยดูยาย
แกงผักหวานใส่ปลาค่อจ้า
พี่น้องจ๋า
ผักหวานปลาจ้า หอมหอม
หอมผักหวาน แซ่บแท้ หอม โอ้ พี่น้องนี่ล่ะกับข้าวได้แล้วบัดนี้นะ ขอบพระคุณจ้ายายนุ้ย อันนี้อีหยัง
บักม่วงน้ำดอกไม้จ้า บักม่วงน้ำดอกไม้ของยายข้างบ้านฝากมาให้นางเตยฝากมาให้นางเตยแน่ว่าซั่น
โอ้ย โอ้ ยายเฒ่าน่ะ
ยายเฒ่า
ยายเฒ่าๆ ที่เฮาเอา
ที่อวยพรน้ำเนี่ยน่ะ
โอ้ โอ้ ที่เฮาเอาน้ำไปให้ลาวกินดีๆ น่ะ ยายเฒ่าน่ะ
นั่นล่ะ
เรา โอ้ สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณจ้ายาย ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงเด้อยายเอ้ย ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
วันนี้เรามาลุ้นกันว่า เรามาลุ้นกันว่าวันนี้พ่อใหญ่คำม่วน พ่อใหญ่คำม่วนแล้วสิได้มาบ้านบ่น้องเตย